วันนี้ข่อยได้มาฝันเกี่ยวมันจังได้กับมันเลขบักเต๋าคักๆเด้อข่อยว่าจังซี่นะ
อืม อืมอืม
ฝันเกี่ยวเลขเขาเลขเต๋าเลขเต๋าเขาไปฝันว่ามันไป ลักอ้อยเขา เขาเจ้าแพงคือหยังอีกแน่ว่า ไปเอาของเพิ่นเด้อ เพิ่นสิจับมึงเด้ข่อยว่าสิเขาเจ้าเป็นบุญเป็นงานเขาเจ้าแห่มา ข่อยก็ไปนั่งเบิ่งอยู่ข้างทาง กับลูก อืม นั่นอีนางนี่นี่อีอยู่คุณบ่ นั่งเฮี้ยงกันเบิ่งเขาเจ้าแต่ว่าเขาเจ้ามวนเขาเจ้ากอดมา
ฟอดมาเลย
แตกบูมบูมมาเขาเจ้าเป็นบุญพลัง แต่บักเต๋ามันได้ไปลักอ้อยเพิ่นข่อยว่าเพิ่นแพงมึงก็ไปเอาของเพิ่นเด้อข่อยว่า อืม มันต้องเพิ่นสิจับมึงเด้ข่อยว่าสิเพิ่นสิแจ้งตำรวจมาจับมึงเด้ข่อยว่า บัดนี้มันเอามาแล้ว มันได้มาเคืองลำ มีดก็ได้มาเคืองลำ
โอ้ได้เครื่อง
เออมันบ่เอาเงามันน้ำหนามันเอาเครื่องเดียว
อืม
เออข่อยได้ว่า อันเพิ่นสิจับมึงดิเพิ่นแพงคือหยังนี่ข่อยว่าแล้วมันของผู้ใดล่ะหังว่าเพิ่นแพง
โอ้
อืมมันอยู่ข้างทาง เพิ่นได้คู่ใหญ่ๆขึ้นเพิ่นปลูกน้ำข้างทางนะ
อืม
มาตามโค้งสุดท้ายของแม่เสมอพี่น้อง น้ำหอดโตหอดพาเลย
อืมเขาแล้วว่าว่า
อืม
มันเขาแล้วแต่ที่
เขาแท้กันที่เขากันเขาก็กำลังเกี่ยวเขา
อืมกำลังเกี่ยวเขา
โอ้ยไปกับหัวตะมุดหญ้าแล้วยังมามุดอีกอยู่พี่น้อง
เออเขาแล้วแล้วก็ข้าเกี่ยวเขาพร้อม
เออ
ยังยังฝันเห็นว่าไปเกี่ยวเขาอีกก็เลยว่าแม่งเกี่ยวสิ
เกี่ยวแล้วบ่
เนี่ยเนี่ยคือเกี่ยวที่ไปเกี่ยวเขานี่ละเกี่ยวเขาก็เลยว่าเอ้า
นึกว่าเขาแล้วเนาะแม่เนาะ
เกี่ยวกับเป็นเจ็ดเขากับเก้าเก้ามันสิว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสิพนะข่อยว่า
ผมบ่ดี
เออ
ข่อยตีความฝันได้นี่
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เออ
เออข่อยตีความฝันในความฝันนี่นี่
โอ้อืม
ตีในความฝันนี่นี่
อืม
อืมตีในความฝัน
อืม
เกี่ยว
อืม
เกี่ยวเกี่ยวดวงนี้ละ
อืม เออ
อืม ก็เลยว่าเอ้า
เกี่ยวดวงนี้แหละวะเตี้ยอืม
ไปเกี่ยวเขาเกี่ยวกับเป็นเจ็ดข่อยว่า
เออ
เขากับเก้า
เออ
เออสิว่าเลขสามตัวสิว่าสี่เก้าเจ็ดอยู่
โอ้สี่เก้าเจ็ดสี่เจ็ดเก้าอ่ะ
เนาะ จำ เออ
โอ้โธ
ก็เลยว่าเอ้าข่อยว่าสิแต่ว่านี่เว้าเลี้ยงเจ้าของฝันแก่เนี่ยเจ้าของในความฝันนี่นี่
อืม อืม
ในความบักเตานี่
อ่ะเลยเลยไหม
ความบักเตานี่ก็เลยฝันว่ามัน เพิ่นเป็นบุญแห่มากบุญบุญมาก
เออเออ
ข่อยก็นั่งอยู่กลางขาข้างจังสี่ละ
เออ
กับลูก นั่งเอาเกือบห้อง
อืม
เกือบห้องแล้วก็นั่ง วันนี้เขาเจ้าแห่มาใกล้ๆเลยลุกขึ้น
เออ
หลีกข้างเพิ่น บางนั้นไปลักอ้อยเพิ่นบอกว่าอย่าไปเอาเพิ่นแห้งแห้งเพิ่นสิ้จับว่าซั่นว่า
โอ อืม เออ
วันนี้เอามาแล้ววันนี้ว่ากินกินบ่ได้กิน
เออ
เลยมานอน หันหัวไปทางนี้ล่ะ
อืม
หันหัวไปทางนี้ล่ะไห้ได้บัดนี้
อืม
มึงไห้เฮ็ดหยังข่อยระวังสิ
เออ
มึงไห้เฮ็ดหยัง สั่นแล้วกูบอกว่าฟังกูบอกว่าอย่าไปลักของคนคนที่ อันแจ้งตำรวจมาจับมึงบัดนี้ล่ะ
เออ
นอนไห้ถามจังไดก็บ่ปาก
เออ
พอแล้วว่าให้แม่นเลขมันเข้าแล้วซั่นดิ้
โอ เลขเขาแล้วอืม
อือ
เลขที่ปล่อยไปหันบ่
เลขที่ปล่อยไปแม่พอ
โอ้อืม
แต่ว่าแม่
อืมอืม
ฝันเกี่ยวมัน
อืม
ถ้าถ้าไปลักอ้อยนี่เป็นเป็นเด็กน้อยอยู่เพียงนี่ละ
อืม
บัดถ้าไปนอนนี่เป็นลูกผู้จังมันนอนคือจัง ปัจจุบันนี่
โอ้อืม
ตอนมันตาย
เออ เออ
เสียเสียงอกงอกเสียงอกงอกคือเสียไล่ของเจ้าเจ้านี่ละ
เออ
นั่นแหละ
อืม
เลยว่า เอ้ามันมันเลขบักเต๋าเขาเลยบ่เป็นว่า
โอ้อืม แห่งว่ามั่นใจเลยฟันธงเลยว่าเถอะ
งวดเบิ่ง เออก็ก็เลยว่างวดวังหนึ่งหัน
เออ
มันพศ สามแปดเนาะมันก็มาออกสามเจ็ด
อืม เออ
วันนี้เลขอันเลขรถไปแก่ เลขรถไปแก่นั่น สามศูนย์สี่บ่
เออ
สามศูนย์สี่กับอัน กับ ตัวไหนเนาะเออเออเลขสองตัวมีศูนย์สามศูนย์สี่
เออ
อ่าอ่า
กับสามสี่
อ
นี่ละ
ืมอืม
นี่ละ
อืม
เลขสองตัวเข้าเจ้าอันอันนั้นมา
อ่า
เออ
อันเพราะว่า แม่มันน่ะเอาให้เบิ้งไม่ไงไม่ไงเจ้ามาเบิ้งนี่เรียกบักเตามันมาให้โชคให้โชคอีหยังสนดอกว่า
เออ เออ เออ
ให้โชคอีหยังสนดอก วันนี้ป่วยมือไปไปเห็น เลขน้อยๆซ้ำนี่แหละ
เออ
เป็นเลขเจ็ดพ่อบ่อยู่
เออ
เออ
เลยไปทิมให้เขาเอ้านี่ละเลขบักเตาเลยวางสิ
เออ
มันสาม มันสามมันสามแปดนั่นเนาะ
อ่า
ผู้ใดอยากได้ ยับลงมา
อ่าเป็นสามเจ็ด
ผีบอกผลคนบอกผีเลยว่าจังสี
เออ โอ้
ที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาอืม
เอองวดที่ผ่านมาล่ะ
อ่า
เออเขาจังๆเลย
เออ
อ่าบัตรสำหรับงวดนี้บักเตานี่ตายแล้วมันบ่แม่
บักเตามันตายแล้ว
โอ้อืม
อ่า
พอจะเลยว่ามันตายแล้ว อันตะเกานี่เลข คนผูกข้อตายมันสิเป็นหาศูนย์ศูนย์หาเด้ข่อยวางสิปล่อยออกไปแล้วแม่นบ่
โอ้ เออเออ
วันนี้ข่อยได้มาฝันเกี่ยวมันจังได้กับมันเลขบักเตาคักๆเลยข่อยวางสินะ
เออ เออเออ หมายว่าฟันธงเลย
ข่อยว่านะเออเออข่อยก็เลยว่า
เออ
ฝันไปเกี่ยวกับไปเกี่ยวเขาอยู่
เออ
แจ้ในความฝัน
อ่า
อืม
อืมแจ้ในความฝันเลย
เออ
อืม แจ้ในความฝันเลย
เกี่ยวกับเจ็ด
อืม
เข่ากับเก้า
เขาก็เก้าแล้วท่านไป้
โอ
ที่ข่อยใส่น้ำ
เออ
อ่าน้ำสี่
สี่ เจ็ดเก้าสี่เก้าเจ็ดก็ได้มันมาพอ
เออ สี่เจ็ดเก้าโอ้โหเออแม่น
อ่า
เลขสามตัวแม่
แม่นแม่น อืมอืม
อ่า
อืม
อืม
สี่เจ็ดเก้า
อืมจังว่าข่อยว่าข่อย
อ่า
อืม
ฝัน โอ้ยวันนี้ไหวมาวันนอสะดอก
อ่า
เออ
ความฝันก่อนสะนอสะดอก
อืม
อ่า
เลขออกก่อนซะเนาะวะติ
ออกก่อนสะนอข่อยวาง
อืม
อ่าสี่เจ็ดเก้าพี่น้องสี่เจ็ด
สิ
สี่เจ็ด
เก้า
อืม
เก้า
อืมสี่เจ็ดเก้านั่นแหละนี่แหละถึงเกี่ยวดวงนี้แหละ
อ่า
มือนี่ก็เกี่ยวคนดีดิ
อืม เออ
เอาเกี๊ยวเหียนมาไหม
เกี่ยวดวงนี้ดวงเฮียนดวงนี้ซ้ำนี่เดี๋ยวนี้
เออเกี่ยวมันเป็นโอ้โอ้นี่มือเกี่ยวเล่าเว้ย
อืม
มือนี่มันเกี่ยวดีมันสายมัน
เจ้
โอ
หัก
้
โอ
มันเข่าดี้เกี่ยวปลารด
เออ
เกี๊ยวปลารส
เออเกี่ยวปลารด
เขาเจ้าเอิ้นเทียบปรสบ่ติ
เออมันเอิ้นเกี่ยวปลารดเกี่ยวเกี่ยวเสียงไร
เกี๊ยวมันก็คือ เห็ดเกี๊ยวเกี๊ยวงอๆนี่เกี๊ยว
เออเออเกี่ยวงอๆนี่ก็เลยตีใส่เป็นเกียรไปไปเกี่ยวไป
อืม
อ่า
เกี่ยวเขาแจ๊กไปเกี่ยวเขาใส่ดอก แต่ไปไปเกี่ยวว่าไปฝันไปเกี่ยวเขาอยู่
อ่า
อืม
เอาสี่เจ็ดเก้าพี่น้องเนาะฟันโค้งสุดท้ายของแม่เสมอ
ครับอืม
คนดัง
แต่ว่าคนดัง
เขาทุกวัดพี่น้อง
อืม
อ่าเลขฟัน
งวดคนสำคัญก็มาสู้สี่หา
อ่า
เออ
แต่ว่าสี่หามันก็ออกยากไปเหอะปะนะว่า
เออ
เออ
อันนี้มันเป็นสี่หกสี่ปะนะคุยมาสี่หกปะนะย่าง
โอ
ย่างเว้ากับพ่อใหญ่ไหวไป
้ เออ
นั่งคุณแทบ
เออ
มันเลยที่บ่าเงี้ยมาอีหลี
สี่เจ็ดเก้า
อ่า
อ้าวฟันธงวันนี้สี่เจ็ดเก้า
เริ่มตัดเอาพี่น้อง
อืม
ฝันไม่ไม่ได้ฝัน
อันไม่ไม่ได้มาเดี๋ยวนี้
ฝันไม่ไม่ได้
อย่าลืมเจ้
ย่านลืมมันว่าแก่ให้เที่ยงฟัง
สี่เจ็ดเก้านี่ว่าเป็นเหตุจังไงเนี่ย
อืม
ยังว่ามื้อนี้ลมคักๆเลยลม
หนาวความ อุ้ยผมจะกินดอกพักเนี่ย
เกี่ยวข้าวโต้ลมหนาว อย่าพัดแห้งเด้อกล้องขอชีลม <laughs> เออ
ลมตาลมตา
เออ
พี่น้องดีๆเด้
คงหน้าพี่น้อง
ลมตาลมตา
สี่เจ็ดเก้า
อ่า สองตัวห้าศูนย์หมดไหม
สองตัวห้าศูนย์
เออ อันเลขกราฟตัวกับกราฟเอาโลดนั่น คันว่าไปมันสิเป็นหลายตัว
เป็นเก้าที่เก้าพันตัวไหม
แต่
อืม
หันหัวลงก็เป็นสี่หกคนตัว
เออ
คนนี้ก็
เออ
วนเวียนนี่แหละ
อืม
คือว่าสัตว์จรหู
เออแมน
เพิ่นว่าสัตว์จร
เอาวัดจอนไปดอกข้าเกี่ยวเขาอยู่
เออเพิ่นว่าสั้นหลายแม่ อืม
ไม่ว่าอะไรจะทำจอน
เออ
ข้าเกี่ยวเขา
อืม
เลขสัตว์จรบ่ออกไปดอก
เออ
ออกจังหวัดใดดอกหู
อืม
เอาว่าเราจำไว้
ว่าสันได้ยินอยู่แต่ว่าสัญจร
เออ
จอดมันก็สูงคนฟันแม่นดอก
เออ
โอ้ขันจอนก็มาสู่คนพันนั่น
อืม
สาธุให้พี่น้องต้องไปเพิ่นได้ทุกคนเด้
แม่นพยางเนาะ
อืม
อ
สี่เจ็ดเก้าดูมาแม่
เอา
จ้า
รับหาศูนย์
เอาหาศูนย์
อ่าสี่เจ็ดเก้ากับห้าศูนย์สองตัวครับ
เอาเอาสำนักพี่น้องเพิ่น ตัว
เอฟซีครับผม
พี่น้องมึงดูคุณนะ
อ่าสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่เสมอนะครับแล้วตัวเน้นๆคือ สี่เก้าห้าศูนย์
เขาหน้าตานั่งรุ่น
อ่า สี่เจ็ดเก้านี่แหละครับ เอฟ ซี ครับ
เอามันหมานพี่น้อง
อ่า ตามกลางทุ่งนาเลยครับ เอฟ ซี ครับผม
อันไม่ไงอันไม่ไงหมอก็ซื้อดอกให้พี่น้องถือซะ
เออโอ้ ให้พี่น้องป้องป่ายถึกสาวสันวาครับเอฟ
พี่น้องต้องไป ถือซะอยู่ใกล้ปีใหม่เนี่ย
ซี ครับผม อืมเอา
อยู่ใกล้ปีใหม่เนี่ย
ฟันธงโค้งสุดท้ายของแม่เสมอนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยครับ เอฟ ซี ครับผม อ่า
ตาม
ถามเขายังคุณเราฝันว่า
คงหน้า
เขายังประมวลเราฝันว่าเขายังสวง
อ่าครับผมอ่า โชคมันมานครับผม
แต่ไปว่างเลยใส่